สวัสดีครับ ชาวเน็ตจีนก็ลือกันว่าซีรีส์ที่ดัดแปลงมาจากนิยายเรื่องคู่มือยุทธการยึดดอกบัวดำจะได้นักแสดงนำเป็นเฉินเฟยอี หวีซูซิน หวังอี้จิน และหวังหยวนมาแสดงนำ และก็จะเปิดตัวในเดือนเมษายนนี้นะครับ นิยายเรื่องนี้ก็เป็นนิยายที่ดังมากนะครับ เป็นแนวรักโรแมนติกที่นางเอกทะลุมิติเข้าไปอยู่ในโลกของหนังสือ และมีข่าวลือว่าเฉินเฟยอวี่จะมาแสดงเป็นพระเอกตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่านางเอกก็ยังหาไม่ลงตัวสักที ส่วนเรื่องราวก็จะมีประมาณว่าสัตว์ประหลาดออกอาละวาดในโลก รอให้ฮีโร่ชายหนุ่มและหญิงสาวมาเขียนตำนาน น่าเสียดายที่เธอไม่ใช่นางเอกไร้เดียงสาหรือว่านางร้ายที่บอบบาง สวยหรูดูแพง แต่เป็นตัวประกอบหญิงเบอร์3ที่น่ารังเกียจที่ทุกคนเกลียดชัง เดิมทีเธอแอบชอบพระเอก ลอบฆ่านางเอกและเป็นอุปสรรคในเส้นทางความรักของพระนางตลอดเวลา เธอใช้ให้น้องสาวเธอมาควบคุมพระรอง และตลอดชีวิตเธอทำแต่เรื่องงี่เง่า เธอเป็นยายตัวแสบกินจุจนอ้วก ชอบกวนน้ำให้ขุ่นเพื่อแต่งงานกับเจ้านาย กำจัดปีศาจร้ายวางกลยุทธ์ให้ตัวเองน่ารัก พร้อมๆกับหาทางกู้โลก ฟังดูพล็อตเรื่องแล้วก็เป็นพล็อตเรื่องราวที่แปลกแหวกแนวดีนะครับ เนื้อเรื่องอาจจะดูยุ่งเหยิงยังไงไม่รู้นะครับ เพราะว่าดูจริงๆแล้วนางเอกเนี่ยเป็นนางเอกหรือว่าตัวนางร้ายกันแน่นะครับ เพราะดูจากเนื้อเรื่องแล้วก็จะร้ายๆนะครับ ถ้าหากว่าได้ตัวนักแสดงตามที่บอกมานี้ก็คิดว่าน่าจะเหมาะสมอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับหวีซูซินและเฉินเฟยอวี่เป็นพระนางที่เหมาะสมกันดี ส่วนหวังอี้จินนั้นสำหรับเธอแล้วก็ถือว่าเป็นนักแสดงที่หน้าใหม่อยู่นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เธอก็เคยดีบิวต์เป็นนักร้องของวงบองบองเกิล303 นะครับ หลังจากยุบวงไปแล้วเธอก็หันมาแสดงทางซีรีส์อย่างเต็มตัวนะครับก็ต้องรอดูรอติดตามกันต่อไปนะครับว่านิยายเรื่องนี้จะถูกนำมาทำเป็นซีรีส์จริงหรือเปล่าตามที่ข่าวลือหรือไม่นะครับ